เพลงกุหลาบโดย Fucking Hero ร่วมกับก้านตองทุ่งเงินและ SARAN เป็นบทเพลงที่ผสมผสานสไตล์ฮิปฮอปและลูกทุ่งหมอลำ ถ่ายทอดความรู้สึกของความรักที่ไม่สมหวังและความเจ็บปวดที่มาพร้อมกับความรัก คำว่ากุหลาบในที่นี้มีความหมายสองนัยยะ นอกจากจะหมายถึงดอกกุหลาบที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักแล้ว ในภาษาอีสานกุหลาบยังพ้องเสียงกับคำว่ากูเข็ด ซึ่งสื่อถึงความเข็ดหลาบจากประสบการณ์ความรักที่เจ็บปวด ต่อไปนี้คือ สิบ ประโยคเด็ดจากเพลงกุหลาบพร้อมความหมาย หนึ่ง โอ้ท่านกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหม สื่อถึงความรู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายในความรัก เหมือนกับว่ากามเทพไม่เข้าข้าง สอง อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตุ๋น ต้องการพบรักแท้แต่กลับเจอคนที่ไม่จริงใจ สาม น้ำตาเราต้องไปเช็ดหัวเข่า เพราะเขาให้เรากินน้ำใต้ศอก รู้สึกถึงถูกทำร้ายจิตใจ ต้องอดทนกับความเจ็บปวดในความรัก สี่ กุหลาบความรักที่เขาให้กัน ไม่ควรจะหวังอะไรไว้หรอก ความรักที่ได้รับมาอาจไม่ยั่งยืน ไม่ควรคาดหวังมากเกินไป ห้า น้องโดนสวมเขา แต่ว่าเขาได้สวมกอด ตัวเองถูกนอกใจ ในขณะที่คนรักกลับไปกอดคนอื่น หก กุหลาบละเด้อ พอแล้วฮักไปช้ำไป พอแล้วกับความรักที่ทำให้เจ็บปวด ไม่ต้องการรักอีกต่อไป เจ็ด หัวใจสิเพ กรมธรรม์บอกคุ้มครอง หัวใจเจ็บปวดจนแทบจะพัง ไม่มีสิ่งใดมาคุ้มครองหรือเยียวยาได้ แปด คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา ห้าสิบ ฟาเรนไฮต์ แม้บรรยากาศจะหนาวเย็น แต่ยังคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่เสมอ เก้า ฉันเคยเข้าใจว่ากุหลาบสวยงาม พอเวลาผ่านไปทรมานพิษหนาม เคยคิดว่าความรักสวยงาม แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับพบว่ามีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ สิบ บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง จบเจือ หากไม่มีใครรักก็ไม่เป็นไร ขอจบเรื่องราวความรักไว้เพียงเท่านี้ เพลงนี้สะท้อนถึงความเจ็บปวดและความผิดหวังในความรัก ผ่านการเล่นคำและสำนวนที่ลึกซึ้ง และนี่คือ สิบ ประโยคเด็ดจากเพลงกุหลาบพร้อมความหมาย ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ